สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ CoachMai วันนี้อยู่ที่นครปฐม forklift วันนี้ ก็มารีวิวนะครับ ในวันหยุดยาวของ หลายๆคนนะครับ ก็สามารถ ที่จะ มีเวลามาดู รายละเอียดรถของเราได้นะครับ วันนี้นำเสนอเป็น Mitsubishi นะครับดีเซลเนาะ ก็คันแรกเนี่ย3 ตันนะครับ ฟูฟรี ไซชิป นะครับ เสา 3 เมตร เสามาตรฐานเลยเนาะออโต้นะครับ ใช้ดีครับมาตรฐานแล้วก็อีกคันหนึ่งเนาะ2 ตันครึ่งนะครับ ฝุ่นเยอะไปนิดนึงเนาะนะครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะครับที่ เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับมีเพจชัดเจนเลย เนาะใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ